梦断不珍贵，几分憔悴。秋色帘幕过山海年岁，身影斜阳铁水芳草情，同在心。
จวงจื่อ เป็นจอมปราชญ์จีน มีชีวิตเมื่อประมาณ 2,300 ปีที่ล่วงมา ตรงกับยุคจั้นกว๋อ ท่านเป็นปราชญ์ใหญ่ ผู้รังสรรค์แนวคิดอมตะ ที่ถูกจัดอยู่ในสำนักคิดปรัชญาเต๋า เป็นปราชญ์รุ่นหลังของเหล่าจื้อ จวงจื่อได้สืบทอดและพัฒนาต่อยอดแนวคิดของเล่าจื้อ แนวคิดของท่านถูกรวบรวมในหนังสือซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับท่าน คือ จวงจื่อ แนวคิดสำคัญ ความอิสระเสรี อุดมคติครองชีวิตอย่างอิสระเสรี เป็นสิ่งที่จวงจื่อพัฒนาต่อยอดเพิ่มเติมจากท่านเล่าจื้อ ในเต๋าเต็กเก็ง ภาวะอิสระเสรีของจวงจื่อคล้ายกับภาวะตื่นรู้บรรลุธรรมของนิกายเชน หรือภาวะพระอรหันต์ของนิกายเถรวาท ภาวะอิสระเสรี เป็นมนุษย์ที่แท้ ภาวะหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง เมื่อหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงที่ปุถุชนเขามี เขาหลง เขายึดติด ชีวิตเราจะมีเสรีภาพอย่างแท้จริง จวงจื่อสอนให้ล่องลอยไปตามคลองธรรมของเต๋า กฎของธรรมชาติ จวงจื่อกับผีเสื้อ บทกวีความฝันผีเสื้อ ครั้งหนึ่งข้าฝันว่าเป็นผีเสื้อ โบยบินไปมา ร่าเริงอย่างอิสระเสรี ปราศจากความกังวลอันใด ผีเสื้อรู้ว่ามันคือจวงโจว ทันทีทันใดที่ตื่นขึ้นมา ก็รู้สึกว่าตัวข้าคือจวงโจว ข้ารู้สึกว่ายากที่จะบอกได้ว่าตนเองคือจวงโจวที่ฝันไปว่าเป็นผีเสื้อตัวหนึ่ง หรือว่าผีเสื้อตัวนั้นฝันไปว่ามันคือจวงโจว ระหว่างผีเสื้อกับจวงโจวนั้นจะต้องแตกต่างกันอย่างแน่ๆ วิถีแห่งเต๋าของเหล่าจือ มีหลักปฏิบัติยึดถือหลักการวางเฉยโดยการไม่กระทำ เพื่อจะได้หลุดพ้นจากภาวะของโลกมนุษย์ ไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเต๋า ถือเป็นมรรควิธีในการเข้าสู่ความสงบท่ามกลางความไม่สงบ ปรัชญาการปกครอง จวงจื่อเป็นนักปรัชญาลัทธิเต๋าที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่าเป็นผู้ทรงด้วยปัญญาอันละเอียดอ่อนจริง ปรัชญาด้านการเมืองการปกครองของเขานั้นมีความน่าสนใจก็ตรงที่ย้อนแย้งกับความเป็นไปของสังคมโลกปัจจุบันเป็นอย่างมาก จวงจื่อนั้นไม่ให้ความสำคัญกับนักปกครองและสถาบันทางการเมืองเลย และเน้นให้คนปกครองตนเองด้วยธรรมะ คือชีวิตที่เรียบง่ายและสอดคล้องกับธรรมชาติ จวงจื่อไม่ได้มองหารูปแบบทางการเมืองการปกครองที่ดีเลย แต่เขากลับมุ่งให้ประชาชนเป็นอิสระจากการเมืองการปกครองเสียด้วยซ้ำ อนึ่ง จวงจื่อมองว่าการพยายามจัดระเบียบทางการเมืองการปกครองเป็นเรื่องไม่รู้จบ และสิ่งที่ตามมาจะเป็นกฎระเบียบที่ใช้อุดรูรั่วที่เกิดขึ้นอยู่มากมาย แต่ท้ายที่สุดแล้วนั้นก็แก้ปัญหาไม่ได้ กล่าวคือ เมื่อมองไปที่การเมืองการปกครองว่าเป็นทางออก ประชาชนจะมองไปที่กฎและกติกาที่มีความเป็นธรรม ซึ่งเน้นไปที่ตัวผู้นำและการปกครองเป็นผู้ใช้อำนาจ และจะทำให้เกิดศีลธรรมอันจอมปลอมขึ้นมาปกครองตามมาอีกมากมาย แต่จวงจื่อเน้นชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติ และมองว่าการครอบงำทางสังคมเป็นเรื่องที่ผิด เพราะหากเราไม่เริ่มจากชีวิตที่อิสระธรรมดาและเรียบง่ายนั้น การปกครองอันไร้ขอบเขตและปรุงแต่งให้พิเศษของผู้คน ในที่สุดแล้วก็จะทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันทางสังคม
清风为寒人异乡，粉黛又愁眉，对镜梳妆
จวงจื่อนั้นมองว่าปัญหาเหล่านั้นไม่อาจจะรู้จบลงได้ แต่ที่ตัวเองนั่นแหละที่สำคัญกว่าอำนาจของการเมืองการปกครอง เลิกไปดึงดันกับมันให้น้อยลง แล้วหันมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ปรุงแต่งด้วยความหรูหรา หรือที่เรียกว่ามีคลาส ปรัชญาความสุข แนวทางสู่ความสุขของจวงจื่อ ทำใจให้เป็นอิสระ รู้เท่าทันความจริง ชีวิตจะบรรลุความสุขที่แท้จริงได้ ต้องเป็นชีวิตที่ไม่ผูกมัดกับการเปรียบเทียบ ถ้าเรามองทุกสิ่งด้วยความสม่ำเสมอแล้ว อารมณ์ของโลกก็ไม่อาจก่อกวนเราได้ เพราะตามความจริง สรรพสิ่งก็เป็นเอกภาพ นั่นคือมีเต๋าเป็นมูลฐาน ภาวะอันเป็นเนื้อแท้ ความงามหรือความน่าเกลียดที่แท้จริงไม่มี มันเป็นเรื่องของความรู้สึก แต่ที่มองเห็นความแตกต่างก็เพราะเรายังไม่บรรลุเต๋านั่นเอง แต่เมื่อเข้าถึงเต๋าแล้ว เราก็จะเห็นทุกอย่างเหมือนกัน
清风红颜醉，千军万马退。